สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เมื่อตอนที่ไปออกร้านที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติมา ได้ต้นแอฟริกันไวโอเลตมาห้าต้น เป็นแบบไหนอ๋อ ต้นเป็นแบบนี้ จะเป็นสีม่วง เป็นสีโปรดของที่ร้านเลยนะ มีต่างสีอยู่อันนึงก็จะเป็น อมชมพูนิดนึงนอกนั้นก็จะเป็นม่วงๆ ได้มาห้าต้นแบบนี้นะ งานเนี่ยผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วแหละ ก็เลยต้อง ย้ายกระถางเขาซะหน่อย ก็มาผสมดินนะนะ เนื่องจากแอฟริกันไวโอเลตเนี่ยเขาจะเป็นพืชของต่างประเทศ ประเทศไหนก็ไป search หาเองนะ แล้วเขาก็ไม่ชอบดินมากเท่าไหร่ ก็ชอบชื้นแต่ไม่แฉะ ก็เลยต้องเอาพวก เศษใบไม้ แล้วก็กาบมะพร้าว มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวสับนะ มะพร้าวละเอียดละเอียดอะ ขุยมะพร้าวใช่เขาเรียกขุยมะพร้าวใช่ไหม แล้วก็ดินเล็กน้อยเอามาผสมกัน แล้วก็เราก็เอาใบไม้อะ ที่มันเป็นใบไม้อะนะ ที่มันเกือบละเอียดแล้วล่ะก็มาผสมกัน ทีนี้เขาจะเป็นต้นแบบนี้มา เราจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะ ก็ เราก็จะใส่ดินเป็นส่วนหนึ่งข้างล่าง แล้วก็เอานี่ใส่เข้าไปแล้วก็กลบ ไม่ใช้กระถางใหญ่เกินไปนะ เพราะว่า ต้นไม้เนี่ยเขาก็จะถ้าเกิดเป็นต้นไม้ต่างประเทศเนี่ย เราจะจะต้องค่อยๆขยายเขาออก เพราะว่าถ้าเกิดเราทำใหญ่เลยทีเดียวอ่ะเขาจะชื้นมากเกินไป แล้วก็จะทำให้เล็กๆแบบนี้ แล้วก็ต้นใหญ่แบบนี้ ใส่ลงไป ไม่ต้องเต็มนะ แล้วก็ค่อยๆถอดกระถางออก เขาจะมีรูนี้ เอานิ้วเจาะลงไปในรูแล้วก็ดันออกมา ก็จะเจอแบบนี้ แล้วก็วางลงไป แล้วเราก็พยายามเอาดินน่ะสอดเข้าไปที่ใต้ เช็คดู ให้เขา พูนกระถางเลยนะ ทีนี้ต้นไม้แบบชนิดเนี้ย เวลารดน้ำอ่ะ เขาไม่นิยมรดให้โดนใบ ให้รดไปที่ ส่วนของ ของโคนได้เลย มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาขวดมาคว่ำไว้แล้วก็รดลงไปในขวดเท่านั้นพอ จะได้ไม่โดนใบ ก็เนี่ยแหละก็เปลี่ยนกระถางแค่นี้ เวลาเขารดน้ำถ้าโดนใบโดนดอกแล้วเขาจะเน่า ก็ไม่ควรจะให้มันโดนใบและดอกนี่ดอกสวยมากเลยเห็นไหม
แต่ต้องขอบอกก่อนนะแอฟริกันไวโอเลตเนี่ยเขาจะเป็นไม้ล้มลุกนะ อยู่ได้ไม่นานหรอกประมาณครึ่งปีก็น่าจะหรูละ แล้วก็ที่สำคัญเขาชอบอากาศเย็นๆ มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับแถวบ้านเราเท่าไหร่ลักหรอก